ปราสาทสระกำแพงใหญ่เป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ด้อยกว่าโบราณสถานแห่งอื่นๆ ตั้งอยู่ในบริเวณวัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษโบราณสถานแห่งนี้ได้รับอิทธิพลแบบอย่างขอม ทั้งในด้านศิลปกรรมและสถาปัตยกรรม ซึ่งเป็นศิลปะยุคคลังต่อกับยุคบาปวน โดยแฝงทัศนคติความเชื่อในการนับถือศาสนาพราหมณ์และพุทธอยู่ด้วย ลักษณะของโบราณสถานแห่งนี้ประกอบด้วย ปรางค์และวิหารจำนวนหกองค์ ซึ่งก่อสร้างจากศิลาทราย ศิลาแลง และอิฐวิหารด้านทิศใต้จะก่อด้วยอิฐเผา ด้านบนของวิหารจะพบหัวเสาที่มีลวดลายอันวิจิตร ทับหลังนี้สลักเป็นภาพพระศิวะทรงโคนนทิ มีนางอุมามเหสีประทับอยู่บนตัก พร้อมด้วยเหล่าบริวารถือเครื่องสูงคอยพัดโบก ภายในประตูวิหารด้านทิศเหนือ พบทับหลังสลักรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์อยู่เหนือพระยาอนันตนาคราช โดยพระบาทของพระนารายณ์ได้ยันปทุมฐานของพระชายาไว้ ความสวยงามในการสลักเสลาจะเห็นได้จากเสาแปดเหลี่ยม ซึ่งปรากฏในปราสาทขอมทุกแห่ง นอกจากนี้จะพบภาพสลักฤาษีที่ฐานเสาแปดเหลี่ยมด้วยยกเก็บหรือย่อมุมสิบสองเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของปราสาทแห่งนี้ จะมีการจัดวางลดหลั่นกันอย่างสวยงามย่อมุมสิบสองนี้มักจะนำมาจัดวางเป็นฐานของปรางและวิหาร ปรางด้านขวาของปรางประธานก่อสร้างด้วยอิฐแดงล้วน ภายในพบฐานศิวลึงซึ่งใช้ประกอบในพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ จำหลักกรอบประตูจะสลักลวดลายที่แตกต่างกันไว้อย่างประณีตงดงาม อันจะแสดงถึงความวิจิตรอ่อนช้อยของศิลปะชนชาติขอมได้อย่างดี ทับหลังนี้สลักภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอยู่เหนือหน้ากาลหรือหน้าราหูซึ่งกำลังคายรูปสิงห์ออกมาทั้งสองข้าง ปรางประธานจะก่อสร้างด้วยศิลาทรายสีม่วงซึ่งจะเห็นเด่นชัดกว่าปรางอื่นๆ ปรางประธานมีความสมบูรณ์ที่สุดเห็นได้จากหน้าบันที่ลวดลายยังคงเหลืออยู่ ตัวปราสาทจะล้อมรอบด้วยระเบียงคดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้างยาวประมาณ สี่สิบเก้าคูณหกสิบเจ็ด เมตร ระเบียงคดเหล่านี้ก่อสร้างด้วยศิลาแลงที่มีการจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ภายในระเบียงคดจะมีทางเดินกว้างถึงสองเมตรเดิมสันนิษฐานว่าจะมีหลังคาที่มุงด้วยอิฐ แต่ละด้านของกำแพงระเบียงคดจะมีซุ้มประตูโคปุระเป็นรูปกากบาทหรือจตุรมุขอยู่ตรงกลางของทุกด้าน ลูกกรงประตูหน้าต่างจะมีปรากฏอยู่ตามจุดต่างๆของตัวระเบียงคดแต่ละด้าน ลวดลายและขนาดของลูกกงจะแตกต่างกันไปก่อให้เกิดความสวยงามไปคนละแบบซุ้มประตูโคปุระฝั่งตะวันออกยังคงความสมบูรณ์มากกว่าด้านอื่นภายในจะพบศิลาจารึกซึ่งยังคงเห็นตัวอักษรชัดเจนและค่อนข้างสมบูรณ์ผลจากการขุดแต่งโบราณสถานแห่งนี้ได้พบโบราณวัตถุหลายประเภท เช่น ปรางจำลอง ยอดปราง เทวรูปปรางจำลองเป็นการจำลองแบบจากปรางองค์ใหญ่ โดยทั่วไปใช้ประดับมุมของชั้นหลังคาองค์ปรางแต่ละชั้นแม้ว่าโดยรูปแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมจะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรของโบราณในครั้งอดีตก็ตามแต่เมื่อมาถึงสมัยปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงทรัพย์สมบัติของผู้ใดผู้หนึ่ง หรือชาติใดชาติหนึ่งโดยเฉพาะเท่านั้น แต่ถือว่าเป็นสมบัติของมวลมนุษย์ในโลกทั้งหมดเราทุกคนจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ทรัพย์สมบัติอันมีค่าเหล่านี้ไว้ เพื่อเก็บรักษาให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม แก่อนุชนรุ่นหลังสืบต่อไป